โอ้โห ขวดเล็กจังเลย เหมือนกับของตุ๊กตา โอ้แล้วพวกเธอล่ะ ฉันมีขวดขนาดกลาง ต้องแบบนี้สิ ถูกใจใช่เลย แต่ของเมลิซ่า ฉันมีขวดขนาดใหญ่มาก นี่สิความสุขที่แท้จริง โอ้เล็กนิดเดียว เอเวลินเธอลองก่อนสิ ก็ได้ ฉันมีขวดเล็กๆ ฉันรู้นะ แต่เจลลี่ก็ยังอร่อยเหมือนเดิมแหละ สวยจังเลยสีชมพู มาลองกัน อร่อย เอ้ยแต่ไม่อิ่มเลย หมดแล้วด้วย แต่ว่าลูกโป่งก็เจ๋ง โห เอาละถึงตาไมเคิลแล้ว พร้อมเสมอมาลองกันเถอะ เปิดฝา ทีนี้ก็บีบขวด โอ้ ออกมาแล้วได้เวลาลอง อร่อยจุง บีบออกมาอีกดีกว่า สุดยอด ดีมากๆเลยฟินสุดๆ ฉันชอบเจลลี่จัง ฉันไม่เคยลองรสหมากฝรั่งมาก่อน อยากรู้จังว่าลูกโป่งจะเป็นแบบไหน อะไรอะทำไมสลัดขวดออกไปไม่ได้ ออกไปสิ นี่ ไมเคิล มันติดที่ผมฉันนะ เอาออกไปนะ ทำยังไงดี ขวดติดกับเปียฉันเลย ช่วยด้วย โอ้ไม่เป็นไรนะ โอ้ย ออกแล้ว ไม่นะ ไม่จริง ผมเปียฉันมันหลุดไปแล้วไมเคิล โอ้ยจริงด้วย เอาคืนไป ได้แล้ว เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น จริงเหรอ เอ้ยโอเค ฉันยกโทษให้ แต่แค่ครั้งเดียวนะ เมลิซ่าถึงตาเธอแล้ว ได้เลยมาลองกันเถอะ เปิดฝาแล้วก็บีบ โอ๊ย ไม่สำเร็จอะมันใหญ่เกินไป โอ๊ย โอ๊ย เอาล่ะ แล้วเป็นยังไงบ้างเมลิซ่า ฉันไม่เป็นไรนะ แต่จะกินเจลลี่ยังไง เอาล่ะ ต้องโทรขอความช่วยเหลือ สวัสดีค่ะ ฉันต้องการเฮลิคอปเตอร์ด่วน เยี่ยมมาก ฉันรออยู่ โอ้ ได้ยินไหม โยนเชือกลงมาเลย ดีมาก ทีนี้ก็ผูกกับขวดเจลลี่ของฉันกัน สำเร็จ ยกขึ้นไปเลย เจ๋ง ทีนี้ก็แค่อ้าปากกว้างๆเทลงมาเลย ได้ผล โอ้ย เจ๋งอ่ะ ฉันชอบ สุดยอด <laughs> ฮ่าโอ้สนุกจังเลย แผนสำเร็จ หมดแล้วเหรอ อร่อยจัง ตัวฉันหวานมากเพื่อนๆ นี่มันสุดยอดไปเลย ฉันพอใจมาก โอ้ย มันคือ M&M's ถุงเล็กๆอะน่าเศร้าจัง แต่ไมเคิลมี cooler ขนาดใหญ่ ว้าว เขามีลูกกวาดมากมาย แต่เมลิซ่ามีถังลูกกวาด M&M อะสุดยอด มาเริ่มกันที่เอเวลินกันเถอะ เธอได้ส่วนที่เล็กที่สุดนะ จะกินยังไงดีอะงั้นก็มาแกะห่อกัน เร็วเข้า โอ๊ยกระเด็นหมดเลย เหลือแค่ชิ้นเดียวบนโต๊ะ มาลองกัน อร่อยจัง น่าเสียดายที่มีน้อยมาก แล้วที่นี้ใครล่ะ เมลิซ่าถึงตาเธอแล้ว ใช่เลย มาลองกันเถอะ เอาช้อนมา ฉันไม่เคยกินลูกกวาดด้วยช้อนมาก่อน อร่อยจุง แต่รู้อะไรไหม ฉันมีวิธีที่ดีกว่า มาใช้หลอดดูดขนมกัน ฉันรู้สึกเหมือนเครื่องดูดฝุ่น มีขนมอยู่ในปากแล้ว โอ้ หมดแล้วล่ะ อร่อยดี ไมเคิลถึงตาเธอแล้ว ฉันต้องการแก้ว แปลกจัง ไม่หล่นมาในแก้วเลยอะแต่มันคือ cooler นี่นะทำไมมันไม่ทำงาน งั้น ยกขวดออกกันเถอะ ไม่สำเร็จ มันติดแน่นกับ cooler ไมเคิลไม่ต้องอารมณ์เสียนะ ต้องทำได้ รู้อะไรไหม ฉันจะเอาลูกกวาดออกมาให้ได้ แค่ต้องปั๊มกล้ามก่อน โอ้โห ไมเคิลเธอดูแมนมาก ไมเคิลเขาเป็นผู้ชายกล้ามใหญ่แล้ว เจ๋งอะ จริงเหรอ กล้ามฉันใหญ่ขึ้นจริงๆอะ ด้วยกล้ามเนื้อ biceps ขนาดนี้ฉันสามารถยกขวดได้แน่นอน สบายมาก ฮ่าฮ่า ทีนี้เทขนมใส่ปากไปเลย ลูกกวาดเยอะๆ นี่มันอร่อยจริงๆ ฉันต้องการขวดแล้ว ฉันทำได้ โอ้โห เมื่อกี้แข็งแรงมากไมเคิล ทุกคนทำสำเร็จแล้ว โอ้โห มันฝรั่งทอดกระป๋องน้อยๆ น่ารักจัง มันคือช็อกโกแลตพริงเกิลส์ ส่วนฉันมีขนาดกลาง เอเวลีนเห็นปะ โอ้โห พวกเธอเห็นของฉันยังอะกระป๋องมหึมา อย่างเจ๋ง ฉันมีความสุขมาก ไม่ต้องอิจฉานะ เมลิซ่าเป็นคนแรก โอเคได้เลย แค่ชิ้นเดียวเองเหรอ โอ้ยก็ได้ แล้วรสชาติจะเป็นยังไง มาลองกัน อร่อยจุง เจ๋ง แต่น้อยมาก โอ้ไมเคิลขอหน่อย ไม่ ฉันไม่ให้ มันคือของฉันนะ มาลองกันดีกว่า ช็อกโกแลตชิพ นี่เป็นครั้งแรกที่ฉันได้กินอะไรแบบเนี้ย อร่อยจัง สุดยอด ฉันชอบมากๆเลย อยากกินอีกกินอีก น่ากินจุง ฉันก็อยากกินเหมือนกัน ฉันไม่เคยกินอะไรอร่อยเท่านี้มาก่อน แต่ว่าทำไมมือติดอะทำยังไงดี เอาออกไม่ได้ ช่วยด้วย โอ้ยไม่ ไม่ต้อง ให้เมลิซ่าช่วยดีกว่า แล้วเข้าให้ฉันลอง ดึงแรงๆ ต้องทำได้ อุ๊ย ดึงได้แล้ว และฉันมีกระป๋องอยู่กับฉัน ฉันจะกินก่อน อร่อยจังต้องกินให้หมด โอ้ย อะไรนะมันขนมของฉันนะ เอาคืนมาเธอกินหมดเลยเหรอ ฝันร้ายชัดๆ ไม่ได้อนุญาตสักหน่อย ช่างเธอ ถึงตาเธอแล้ว ถูกต้อง มาเปิดฝาแล้วก็ลองกันเถอะ ข้างในมีอะไรบ้าง มีช็อกโกแลตชิพอยู่ข้างในแต่ว่าเอาออกมาไม่ได้อะต้องลองอีกครั้งหนึ่งโอ้ย ฉันมีความคิดที่ดีกว่า ฉันจะพลิกกระป๋องแบบนี้ แล้วก็ยกขึ้น อ๋อ เหลือเชื่อไปเลย โอ้หอคอยยักษ์ช็อกโกแลตชิพ ฉันจะกินให้หมดคนเดียว และไม่ต้องการความช่วยเหลือ ดีจัง อร่อยจริงๆ มันเยอะมาก เอาล่ะแผ่นที่สองว้าว โอ้ ฉันมีไอเดียแล้ว เอาแก้วใหญ่ๆมา แล้วก็หักขนมเป็นชิ้นเล็กๆ ดีจังเลย คอยดูนะ มันจะออกมาเจ๋งมาก สุดยอด ทีนี้เอาเครื่องพ่นไฟมา และอย่าลืมใส่หน้ากาก เพื่อนๆหลบไปก่อน ถ้าไม่อยากเจ็บตัว เจ๋ง มันละลายแล้ว เราได้ช็อกโกแลตเชคกัน ทีนี้ก็ ฉันจะเตรียม หลอดแว่นตาพิเศษ ลองกันเถอะ โอ้โห นี่มันอร่อยมากๆเลย ฉันชอบ วิเศษ เอเวอลีนแบ่งให้ฉันกับเมลิซ่าด้วยสิ ไม่ เราเป็นเพื่อนกันนะยายตะกละ แต่เราก็มีหลอด มาดื่มน้ำของเธอตอนที่เธอไม่ได้มองกันเถอะ เร็วเข้า เอเวอลีนไม่ได้สังเกตละ อร่อยจัง โอ้โห ใช่แล้ววิเศษ นี่ เกิดอะไรขึ้น หลอดมาจากไหน ไม่นะ ทำแบบนี้ไม่ได้ พวกเธอดื่มค็อกเทลของฉัน แต่ว่าเราเป็นเพื่อนกัน ฉันพร้อมจะแบ่งปัน คาบต่อไปคือวิชาคณิต โอ้ นี่มันนาธาน และเขาหล่อมากๆ เขาเป็นผู้ชายที่ฮอตที่สุดในโรงเรียน ฉันชอบเขา แต่เขาไม่เคยมองฉันเลย โอ้นั่นนาธาน สวัสดีทุกคน เอ้ยจิวทำไมเธอถึงมีรูปฉันในล็อกเกอร์อะ สวัสดีนาธาน ฉันชื่อจิวนะ ฉันชอบนาย โอ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เธอไม่ใช่สเปคฉัน โอ้โห คนสวย เธอดูเซ็กซี่มาก ชุดเธอวิบวิบวับวับเจ๋งไปเลย แต่ว่าหน้าเธอ หวัดดีนาธาน อยากไปเดทด้วยกันไหม ฉันชอบนายมากๆเลยนายคิดว่าไง หยุดหยุดพวกเธอทั้งสองไม่ใช่สเปคฉันนะ นาธานนี่ใครอะ เธอล่ะคือใครก็แฟนฉันนะ ไม่แฟนฉัน อ๋อเราอยู่ที่ไหนอะ สาวๆพวกเธออยู่ใน challenge มาแปลงโฉมกันเลย ฉันไม่มีหนวดนะโอ้ฉันมีหนวดด้วย โอ้ยต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว ใจเย็นก่อนฉันจัดการได้ฉันมีแผน มาเริ่มกันจากมาร์กหน้า ฉันต้องการพ่อบ้าน โอ้เขามาแล้วมาร์กอยู่ไหนล่ะ เยี่ยมมากมาเริ่มกันที่มาร์กปากสีทอง สวยงาม และต่อไปก็เป็นดวงตา ใส่มาร์กไฟฟ้าที่สั่นด้วยความถี่ที่ถูกต้องมันทำให้ผิวเรียบเนียน และยายคนจนคิดอะไรได้ ฉันต้องการว่านหางจระเข้มันดีมากเลยนะ ถอนออกมาสุดยอดเราจะใช้เมือกมันที่อยู่ในว่านหางจระเข้ ใส่ลงไปเลยเยอะๆทีนี้ก็ ผสมทุกอย่างกับดิน เราต้องการมันอีก บีบลงไปเลย เจ๋งทีนี้ก็คลุกๆฮะ มาร์กหน้าพร้อมแล้ว ทีนี้เอาหน้าลงไป สวยจัง ใช่แล้วทำให้ผิวของฉันสวยแล้วก็เรียบเนียน เอ้ยดินสกปรก เหลือเชื่อพ่อบ้านเอาหน้ากากไป ต่อไปฉันต้องการกำจัดขนบนใบหน้าด้วยเลเซอร์ นี่ไง มายิงแสงเพื่อทำลายขนกันเลย ทีนี้ใบหน้าก็ไม่มีขนแล้วฉันสวยอีกครั้ง ดีจังที่มีใบหน้าเรียบเนียน แล้วเธอล่ะจิว ยายคนจน ฉันล้างดินออกแล้วล่ะต่อไปฉันหน้าสวยมากกระจ่างใสฉันต้องกำจัดขนเหมือนกัน ฉันมีหมากฝรั่ง แปะลงไปแล้วก็ดึงโอ๊ยเจ็บจังเลยเฮ้ย เจ็บมากฉันไม่ชอบขั้นตอนนี้จริงๆแต่อย่างน้อยก็ไม่มีคิ้วหนาๆแล้ว อะไร ดีขึ้นจริงๆแต่ว่าฉันจะใช้เครื่องนี้ในการทำให้ริมฝีปากของฉันใหญ่ขึ้น อะไรนะ ฉันไม่ของแบบนั้นหรอกแต่ฉันมีเครื่องดูดฝุ่นฮะ แต่ว่าฉันเอามันออกไม่ได้ฮะ ไทราด้วยช่วยด้วย มาดูสิผลลัพธ์ของฉันโอ้โหริมฝีปากสวยและอวบอิ่มแล้วเธอเป็นอะไรอะ โอ้ยไม่นะฝันเราชัดๆเดี๋ยวฉันช่วยเองดึง เฮ้ย มันแน่นมาก แต่ทำได้แล้วขอบคุณนะที่ช่วย ฉันดูเลิศมากแต่ยังไม่พอโอ้ใช่แล้วมาแต่งหน้ากันเถอะ ฉันต้องการช่างแต่งหน้าส่วนตัวของฉันได้ด่วนที่สุด เธอจะแต่งหน้าให้ฉันได้สวยที่สุดแน่นอน
อือหือ
ไงจ๊ะกลอเรียมาเร็วนะโอ้เธอมาแล้ว ใช่ใช่สวัสดีจ้าโอ้เธอเรียกฉันก็มาทันทีมาแต่งหน้าให้เธอสวยๆกันเถอะฉันเอาชุดแต่งหน้ามาแล้วเราต้องใช้แปรงอันนี้ โอ้ไม่เอาอีกอันดีกว่า ไม่ยังดีไม่พอ โอ้ ฉันเจออันที่ใช่แล้ว มาตบแป้งที่หน้าเธอกันเถอะ <laughs> สวยงาม โอ้ย แป้งเยอะจังเลย ใช่จ้าอีกสักหน่อยตบอีกทีหนึ่งนี่แหละเอาไปเลยเอาไปเลย โอ้ย เกิดอะไรขึ้นนะ แปลกจัง ช่างเถอะ ส่วนฉันมีอย่างอื่นที่จะทำ ฉันมีจานสี แต่ไม่มีแปรง แต่เรามีทิชชู่ที่ติดกับรองเท้า จุ่มลงไปในสีและจากนั้นก็ทาสีที่เปลือกตา นี่ไงและทาที่ริมฝีปากนิดหน่อยสวยจังเลย อ๋อเอาแป้งฝุ่นจากช่างแต่งหน้าของไทร่าดีกว่าไม่มีใครสังเกตเห็น ฉันอยากออกแบบอะไรสวยๆที่ดวงตานี่ไงดูสิเท่มากเลยใช่ไหมฉันชอบจังและก็ทาที่ริมฝีปากด้วย เจ๋งมากโอ้โห โอ้โหไทร่าเธอสวยจังฉันรู้ กอเรียทำงานได้ดีมากขอบคุณนะ ไม่ต้องทำอะไรอีกแล้วนี่ค่าตอบแทนของเธอ ขอบคุณไทร่าฉันรักเงิน แล้วนี่มันคืออะไรเนี่ย ช่วยฉันทำอะไรสักอย่างได้ไหมอะ ราคา1 เหรียญ ได้แค่นี้แหละแพงกว่าที่เธอจ่ายด้วยซ้ำตลกจัง ไทร่าอาจแต่งหน้าได้สวยแต่ฉันต้องมีผมที่สวยกว่า ฉันมีผมยาวและก็สวยมากฉันสามารถทำอะไรก็ได้หลายอย่างกับผมของฉันโอ้นึกออกแล้วเอารองเท้าผ้าใบมาดึงเชือกออก และจากนั้นก็ตัดเป็นชิ้นเล็กๆทีนี้ผูกโบที่หางม้าของฉัน ใช่แล้วแบบนี้แหละออกมาน่ารักมาก แต่แค่นี้ยังไม่พอนะ เอาล่ะ ทำอะไรดีนะฮะ โอ้ใช่แล้วการบ้านของฉันมีดาวเต็มเลย ฉันจะออกมาแล้วก็มาติดที่ผมของฉัน ตอนนี้ฉันดูน่ารักมากๆฉันชอบจังไทร่าที่คิดว่าไงอะโอ้โห ไม่อยากจะเชื่อเลย ฉันมีช่างผมส่วนตัวด้วยเขารู้ว่าฉันต้องการอะไร มาม้วนผมของฉันกันเถอะ เยี่ยมมากทีนี้ เรามาเปลี่ยนสีผมเป็นสีแดง เจ๋งเอ้ยเหม็นจังเลยไทร่าหยุดนะฉันหายใจไม่ออก เกือบเสร็จแล้ว ตอนนี้ผมของฉันสวยงามมากและก็มีมงกุฎสีทองด้วยฉันดูปังสุดๆแต่เหลือขั้นตอนสุดท้ายอยู่นั่นก็คือชุด ฉันไม่มีปัญหากับเรื่องนี้ ฉันสามารถซื้อชุดอะไรก็ได้ที่ต้องการจากร้านที่ทันสมัยที่สุดฮะเจอแล้ว ฉันจะซื้อชุดนี้สมบูรณ์แบบ ส่วนฉันตัดสินใจทำชุดฟรุ้งฟริ้งด้วยตัวเองติดสำลีที่ชุดกัน อ๋อฉันรู้สึกเหมือนเจ้าหญิงตัวจริงเลย ฉันดูสวยสุดๆจิวเธอคิดว่าไง ชุดของฉันสวยกว่า อย่าโยนสำลีใส่ฉันนะหยุดเลยเดี๋ยวผมฉันพัง ลิเลียนเธอน่ารักมากเลย เฮ้ ทุกอย่างเพื่อฉันเหรอ เอ้ยอย่าผลักสิหยุดนะ เดี๋ยวก่อนสิ โอ้ยขอโทษนะนาธานฉันเองไทร่าจำได้ไหม ไทร่าเธอสวยมากเลย ดอกกุหลาบนี้ให้เธอ นี่ดอกกุหลาบดอกแรกในชีวิตฉัน ฉันตกลงฉันจะเป็นของนายตลอดชีวิต สาวๆกลายเป็นสาวสวยสุดฮอตและได้พบกับความรัก challenge สำเร็จ